อื่นๆกันต่อมีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะเหรียญนี้นะคะป้านาบอกว่า ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งขายเนาะ เพราะเขาราคาก็ถูกเกินจริงๆ เหรียญ1 บาทปี 2500 มา เหรียญ1 บาทวัด1 บาทหงนะคะพศ 2520 มา60เหรียญเหรียญ1 บาทวัด1 บาทหงเนี่ยค่ะเป็นเหรียญที่ป้านาบอกว่ายังไม่อยากให้ขายเนาะไม่จำเป็นอย่าเพิ่งขายใช่ไหมบาทวัดกับบาทหงเลยใช่ทั้งสองถุงนี่เลยเนี่ยอันนี้ก็บาทวัด อันนี้ก็บาทหงเป็นอะไรที่ถูกเกิน ป้านาไม่ได้อยากจะรับถูกๆหรอกนะป้านาอยากจะรับแพงๆแต่ด้วยความที่รับแพงมาก็ขายไม่ได้ค่ะเนี่ยค่ะเหรียญ1 บาท วัดนะคะแต่ที่แพงนะคะเหรียญละ 2,000 ก็มีนะคะที่เป็นพระเศียรเล็กเนี่ยค่ะแต่ป้านาก็พยายามดูให้นะคนที่ส่งมาถ้าเผื่อเขาได้พระเศียรเล็กป้านาก็จะได้เพิ่มตังค์ให้เขาเขาจะได้มีกำลังใจจะได้หาเหรียญส่งให้ป้านาป้านามีเหรียญขายป้านาก็บวกกำไรป้านาก็มีกำไรไม่ใช่ว่าป้านาไม่อยากรับนะอยากรับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนน่ะได้เงินเยอะๆ เขาได้เงินเยอะถ้าป้านาช่วยให้เขาได้เงินเยอะเขาก็ จะหาของส่งให้ป้านาขายใช่ไหมคะแล้วป้านาก็จะได้กำไรจากตรงนั้นค่ะ ต่างคนก็ต่างได้อะเนาะและเหรียญนี้นะคะอันนี้ไม่มีอันนี้จะมีผู้สั้นผู้ยาวแต่ราคาไม่ต่างกันนะคะผู้สั้นผู้ยาวรับเท่ากันค่ะบาท50 สตางค์เหรียญผู้สั้นผู้ยาวคือ เขาแยกเป็นสองบล็อกจริงนะคะแต่ราคายังไม่เป็นที่นิยมอะค่ะ เพราะเหรียญนี้ไม่ได้รับความนิยมนะคะจะเป็นผู้สั้นผู้ยาวก็ราคาไม่สูง นะคะ1 บาท 50 สตางค์แต่ที่เขาเล่นกันนะคือผู้สั้นแต่เป็น UNC ก็จะได้อยู่หลายสิบบาทหลักสิบนะคะไม่กี่สิบบาท ไม่ได้เป็นร้อยค่ะ แต่ถ้าเป็น UNC ที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ จะได้อยู่หลักสิบค่ะไม่เป็นร้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็จึงไม่ได้จักจี้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรก็ธรรมดาค่ะ นะคะเหรียญบาทวัดอันนี้เป็นด่วนเลยมา เหรียญบาทวัดบาทหงนะคะเหรียญ1 บาทหง 2520 1วัด25 1 บาทวัด2525 1 บาทตราแผ่นดิน2505 1 บาทครุฑเนี่ยค่ะ1 บาทเหรียญ1 บาทเขาก็จะมีอยู่แค่นี้ค่ะจะมีอยู่4เหรียญเนี่ยเหรียญเก่าเนาะ เหรียญแรกคือ 2505รับซื้อเหรียญละ4 บาท ต่อมานะคะเหรียญที่2คือเหรียญครุฑ2517รับซื้อเหรียญละ20 บาท ต่อมาเหรียญที่3เหรียญ1 บาท 2520ค่ะเหรียญเรือหงส์หง20 2520รับซื้อเหรียญละ1 บาท 50 สตางค์หรือ6 สลึงนะคะเหรียญที่4ค่ะเหรียญบาทวัด บาทวัด2525รับซื้อเหรียญละ บาท50 สตางค์หรือ6 สลึง ค่ะ ราคาเท่านี้ค่ะ ราคาไม่สูงเลยเนาะเสียดายของอย่าเพิ่งขายนะทุกคน